สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจ้า แนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันศุกร์ วันศุกร์วันที่สองเดือนห้าจากพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า สำหรับผล มื้อวานจ้านิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่หนึ่งเดือนห้า นิเคอิรอบเช้าเลขเด่นให้สี่กับสาม สำหรับผลจ้า รอบเช้า หนึ่งเจ็ดศูนย์สามสอง สามสองเข่าตรงตรงเด้อจ้า ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษขออภัยหลายๆจ้า อ่าสามสองแนวทางของเราถือว่ามาได้แบบตรงๆเนาะเน้นสามหากับสามสี่มาสามสองเน้นพลาดไปเด่นสามรูดสามของเฮามาจะสำหรับสี่เก้าสี่แปดเขานี่วีรอบเช้าเนาะ สำหรับรอบบ่ายเด่นเจ็ดกับหกพ้นจ้าสองสามศูนย์เก้าสองโอ้โห สามศูนย์เด่นสามของเฮาอยู่เช้ามาออกบ่ายอีกเนาะสามศูนย์ สำหรับเด่นเจ็ดของเฮาอยู่บ่ายก็ยังมาออกเช้าอีกเนาะ อ่าสำหรับแนวทางนิเคอิของวันที่หนึ่งเดือนห้าจากแนวทางของเฮาจับคู่เขารอบเช้าตรงตรงสามสองจ้า สำหรับวันที่สองตามรุ่นกันต่อจ้า นิเคอิรอบเช้า เลขเด่นให้เด่น สองกับหนึ่งจ้า สายวิ่งสายลูดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า สองเจ็ด สองศูนย์ สองเก้าเมื่อวานนี่ออกแล้วเนาะ ตัวประกบคู่มือนี้เลขกระจายเอาคู่เด่นละกันจะสองหนึ่ง สองสามสองห้า สำหรับเด่นหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า หนึ่งสาม หนึ่งสามตามด้วยหนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งหาดีล่ะ ขอเอาหนึ่งหาละกัน สำหรับรอบบ่ายเด่น หาและสี่ หาหนึ่ง หาเจ็ด หาศูนย์ หาสาม หาสอง สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่สอง สี่เก้า สี่สาม ถ้ามักคู่เด่นระวังคู่เด่นไว้ด้วยล่ะค่ะเนาะถ้าอาจารย์บ่ได้จับให้เนาะจะบางเถื่อบางครั้งเลขกระจายตัวประกบคู่กะคู่เด่นอาจสิบ่ได้จับให้ตัวประกบคู่เด่นรอบสำหรับคู่เด่นรอบเช้ารอบบ่ายจ้ะรอบเช้าใส่เด่นรอบบ่ายก็คือสองห้าสองสี่หนึ่งห้าหนึ่งสี่สำหรับรอบบ่ายใส่เด่นรอบเช้าก็คือห้าสองห้าหนึ่ง สี่สองสี่หนึ่งถ้ามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้จ้ะสำหรับตัวประกบคู่บางเถื่อบางครั้งเขาก็เอามาคู่เด่น อ่านี่คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะ อธิบายเพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้า เด่นสี่รุ่นสี่รอบบ่ายขอเน้นไปสี่สองกับสี่สามละกัน เพื่อนเอ้ยหาสาม ห้าสอง รอบเศร้าจะหนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง สองเจ็ด โอเคเห็นสัตว์อยู่เนาะ เรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายจ้ะแนวทางวันที่สองแนวทางของเราคือตามนี่เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจ้ะหาขึ้นอยู่กับความมักความชอบจ้ะพี่น้องจ้าถ้ามักถ้าชอบกะคอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถสวนทางกันได้เลยเนาะจ้ะสามารถปล่อยผ่านได้เลยจ้ะคอยมาปังๆคอยมาเด้งๆคอยมาเต็มๆทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยล่ะค่ะเนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆจ้ะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้าสำหรับแนวทางที่ลงให้มีหลากหลายแนวทางกันเลยทีเดียวเนาะอ่าบ่อยากพลาดก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้รอจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า